สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Fortnite นะครับ เนื่องจากเกม Fortnite มันมีอีเวนต์เป็น อีเวนต์มหาเวทผนึกมารมาเป็นแบบพวก skill อะไรพวกเนี้ย มันมีตัวโกโจเข้ามา มันเท่มากเลยโกโจ มันมีทั้งแบบเปิดตากับปิดตาด้วย นี่คือโกโจนะครับ 3 2 นี่โกโจมาแล้ว ไหนกดท่าเล่นหน่อยสิ นี่โกโจ เอาดาบออกมาฟันฟึบ เท่อะโกโจตอนแบบถอดผ้าปิดตา เดี๋ยวผมจะให้ดูพลังของโกโจที่มันเข้ามาในเกมนะ